สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม <laughs> ถึงบ้านแล้วมาหาลูกก่อนเลย โอ้อาบน้ำจับผมแล้วหอมแล้ว แม่ใครเนี่ย เออน่ะเออยิ้ม คิดถึงแม่ไหมลูก อืมชื่นใจจัง เอา อยากนอนก็บ่นอนสัน อืม อืมบักหลาไหมลูก
บ่ได้สาหัวให้เล่นสาเมื่อวานเรียนบ่ได้สา
ได้อีก นี่เอามายิ้มบานน่ะเออน่ะเออน่ะเออ เออน่ะ
ยิ้มบ่ลงละบาดนี้
อัน อันไหนนี่ไหนกันนะไหนนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน
อ่ะ หน่อย นี่หน่อย
ไหนนี่ไหนนะนี่ไหน
มาคือฟอนโชว์แม่อยู่ตอนโทรมาหึ
ไหน
เกี่ยว
นี่ไหน
หน่อยนี่หน่อยพญายมักฟอนมักฟอนคือพ่อเจ้าบ่ ไปฟอนหน้าห้านใจ
นี่ไหนนี่ไหน
เกี่ยวครับ นี่ <laughs> จะยิ้มสิยิ้มดีหลาย
น่าสิ
เช้าเช้าละลายหมดแล้ว
น่าสิส่ำแม่ล่ะเด้อล่ะเนาะ
นะ
น่าสิใหญ่ส่ำแม่แล้ว
นะ <laughs> หน้าตึงออกแล้ว
น่าสิส่ำกันแล้ว
อืม เวลาก็หน้าขาวก็แม่ลูก ขาวก็มูเบิดเฮือนเบิดสัน จริงจริงจริงๆอันหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยยังยกมือไปแว่อะไรไปต้องเต้นหน้าห้านข้างหลาย อือหือ จ้าเอ อืมจะเป็นอีอย่างไม่ได้ยิ้มพยายยิ้ม อืมหลักหลานไหมลูก คิดถึงเกียวจังเลยคิดถึงพี่ลิตาไหมคะ คิดถึงพี่ลิตาไหมคะ
นี่ไหนสมัย
คิดถึงพี่ลิตาไหมคะ
มืออื่นนี่นะป้าสิพาไปเสริมสวย
คิดถึงพี่ลิตาไหม
ไปตัดผมมาเลย
นี่นี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อย หน่อยนะนี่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 หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อย
ปล่อยไปโลดอย่ามาเหลียวเบิ่ง
เฮ็ดมือกลางๆกลางๆคือเดี๋ยวเลย อ่ะ หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อย เอา เออจะตั้งหลายลูก
เป็นบ่าวค่ะเนาะเกี่ยวเนาะ
คนหล่อของแม่
เป็นบ่าวค่ะ
อุ้ย ถุงเท้ากับชุดทำไมสีเดียวกันจังเลยเนี่ยทำไมมันหล่ออย่างนี้เนี่ยฮะ ไอ้ตาโดเรมอน ไอ้ตาโดเรมอนจึงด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 ึง ไอ้
หาเสร็จมากิน
<laughs>
บ่ออก
มื้อเช้าเป็นตอน
แต่อย่างว่าค่ะคุยกับพ่อมันจามมา
คนละซองบ่
ว่ามันขอละซองเพราะว่า
นี่ตามหัวคนน้องมาซั่นนะ
เป็นรับได้เดี๋ยวนี้
คนละซอง
พอมันถ่ายรูปลง รับทั้งโกกีทั้งในตาอาปากกาวาอยู่ในรถ
ชิตาบ่
ไม่เบิ่งเป็นอย่างพอมันลงในหน้าเฟซ
บ่รู้ต้องว่าติลงใหม่บ่
ลงไม่มาหัน วันนี้ วันนี้ โตเกียวมีแม่นะครับผม ฮ้อนเว้ยว่าสิพาออกไปบ้านนี่ลุยกับบ่คือดอกฮ้อน
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนมันเป็นท่าดอก
แม่ก็จะไปผู้เดียว
มื้อแลงจั่งไป มื้อแลงจั่งไปเนาะลูกเนาะ
แม่ก็จะไปผู้เดียว ไปจอบจะข้าวสิเขามาหาลูก
ไปก็แอวมาเด้อโตเกียว
เห็นหมู่ก็ให้แล้วล่ะนี่
อืม
ฮ้อนบ่ลองไปแล้วฮ้อนแดด
เบ เบบ่ลูก
เห็นคนกับเบ
อืมลูกว่า
ผมยาวแล้วนะเธอน่ะ
มื้ออื่นพาไปตลาด
มันไม่หล่อแล้วนะ
ตามต่อไปอุดร
อยู่มันอังคารแล้วปากฮ้อนหลาย
เฮ้ยแต่ว่าจะไปตุ๊ดจีนอุดร
เอาจะได้ไปอยู่บ่เนี่ย
อืมเขาไม่ได้ไปแล้ววันที่สิบเขาอยู่สาแก้ว
เบิ่ง
ขั้นบ่ายแต่วันที่เก้าก็สิได้ไปอยู่เนี่ย
ผู้หวานที่ก่อน
ขั้นบ่ายวันที่สิบ
โอ้ ก็จะกลับไปทางนี้เก้านะลูกเนาะ
ป้าจ๋าสิไปตั้งแต่มื้อวันที่แปดบ่จ้าข้างหลาน
อืมนี่ตาแหงว่าอยู่ป้าไม่มาสักทีนะ หนูไปสี่วันแล้วนะป้าหนูคิดถึงป้าแล้วเห็นว่าสาวบอกเป็น
อืม สาวปากประแดก ไปเลยไปตั้งแต่วันที่แปดเลย ไปแปดเก้าสิบบ่ายแล้วก็จังมา สิบบ่ายแล้วก็มาพอดี
อืม
หันจะไปวันที่เก้ามันก็เมื่อยแล้ว
แม่นอีหลี
ไปแต่วันที่แปดพุ่น
เบิ่งกันดูมันสิเห็นบ่
เออ ไปแต่วันที่แปดก็ไม่นอนแปดเก้า เพราะว่าวันที่สิบยังมาสอบบ่ายแล้วแต่ก็จังมา
อืม
เพราะว่ายังเมื่อแรงพอมันก็สิไปงาน พาน้องเพลงไปงานอยู่หนองคาย
วันที่แปดบ่
วันที่สิบ
วันที่แปดมาขึ้นเฮือนจักโมงมาฮอดจักโมง มันสิฮอดเดือนกี่ติ
เวินถาหับมั้งคือว่าเวินถาหับ
บ่
เพราะมันเวินถาหับแล้วสิ มันสิบินมาหรือว่าสิขี่รถมาเลย เอา เอาหาวแล้วนั่น หาวแล้วนั่น หน่อยนี่หน่อย หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยตัดตัดตัดหน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อย
โอ้ได้อยู่
เจ้าเนาะ
หน่อยนะนี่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 หน่อยลูกหมอลำ ข้างเกี่ยว
หัวคักหัวคัก
หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อย
อีกมือ
หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อย
ของนี่บอก สุดยอดดี
ลูกหมอลำนี่
หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อย
โอ้ย กว
โอ้ยหน่อยนี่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 หน่อย
อยากข้านแล้วเด้ อยากข้านแล้วสิซื้ออันสนับเข่าให้อยู่กำลังเบิ่ง
หน่อยนี่หน่อยเอาวันเศร้าอยู่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
โอ พ่อใหญ่อันนี้แม่
นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
อ่าก็สี่เตียงแล้ว
หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับมาอีสานไทยปนกันใจไอ้สลามเจนนนางตะไม่ โอเคนะครับสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับอ๋อยังวันชอบฟอนอยู่
โอ้ยังฝานค้างอยู่
หน่อย นี่หน่อยนี่หน่อย จะสร้างหลายเกี่ยว
เดี๋ยวถามดูแล้วสิเอาก็อันเดี๋ยวบอกเฮาสิสั่งกาแฟมันเทื่อละว่าหมู่บ่เอิ้นได้บัด
ไป
สั่งคาเฟ่
นกน้อย
มันกินชาเขียวเสมอ
อ่ะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยวันนั้นเจ้าอยู่หน่อยนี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 ่หน่อย
น้ำลายย่อยแล้วลูก
หน่อย
น้ำตาย่อย
เจ้าก็เป็นตอนฟ้อนงามเถอะลูก หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อย หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อยนะ เอาฟ้อนก็คักลูกเอาหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย เอาหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย อืมจะฟังน้ำเรืองเรื่องอื่น
อยู่คาเย็นบ่อยู่โกดัง
แม่นตั้งเวทีเต็มเด้
ผู้เฒ่าก็สิได้ได้บ้านลำเลือง
สิล่ำตอนหกโมงพุ่น
อืม
สอดแจ้งบ่
บัว
บ่
ก็สิล่ำทอดหกทุ่มเวทีสิมางไปงานบ่ทัน
อ๋อ
แต่มื้อแลงนี่ซ้อมยามมันจะแจ้งอยู่มื้อแลงนี่ซ้อม
ไม่ได้ก็สอนบ่
ซ้อม
อ๋อมาลำนี่เลยจังโมงซะ
จังเว้น
โอ้จังเว้น
เขาเขาล่ำเดี๋ยวนี้เลยล่ะว่า
เดี๋ยวนี้ล่ะ
ลำแล้วซั่นบ่
บ่แต่ว่าว่ายังมื้อเว้นนี่ก็คือนี่นะ
โอเคครับโอเคครับว่าในหนึ่งแม่นบ่ป่า
บ่สิกินอยู่บ้าน
เออ ว่าเขาจะไปกินข้าวกับนี่ลุยซะก่อน
บ่ได้กิน
โอเคครับผมเดี๋ยวแม่จะไปบ้านนี่ลุยก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมื้อแลงมากินปลาเผาเอ้ยหนึ่งปลา
บ่ได้เป็นอะไรนะ บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม